วันนี้ก็จะมาอยู่ในเกม เขมือบกันอีกแล้วครับ วันนี้ผมเพิ่งมา50,000ได้ไงก็ไม่รู้ครับ นะผมต้องมาฆ่าคนอีกแล้วครับ คนที่5ผมตรงนี้ก่อน เลเวล3เรา skip ข้ามเลเวลกัน นี่มีคนแซงไปแล้วอ่ะ ช่วยด้วยขอกินหน่อย ขอกินย่อยที่4เหรอ ข้าม กดไม่ได้ ขวัญ จำได้ 1,000ผมกินคนนึงไปแล้ว นี่เอ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วยระเบิดตู้มจะระเบิดให้ เรดี้ไปแล้วเข้าไปเลย เข้าไปเลยไปขมือบพวกนี้กัน เป็น4,000ด้วย มาดิฟ ของขวัญ ตอนนี้ที่ไรโอ้โห ที่ 170,000มาไปงับตรงนั้นกัน นี่ผมงับตรงนี้ไม่ได้ ให้เขาแย่งไปแต่ผมอ้อมไปทางนู้นดีกว่าอ้อม สิแย่งกันแย่งกัน แย่งกัน อันนี้มาแย่ง มามีต้องมีน้ำยาต้องใช้เพชรด้วยใช้เพชรกับ Robux ถ้าอยากได้เลยก็ Robux ถ้าอยากจากนี้ก็ต้องรอเพชรให้เยอะนี่แย่ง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 100,000งับให้ได้80,000นะครับเงียบ นี่อันนี้ผมได้90,000แน่นอน มันจะมาใกล้ผมแล้วอันนี้ผมต้องใช้สปีดใช่ไหม เอ้ยเอ้าเขาไล่เฉยเลย อ๋อ มันจะเป็นการป้องกัน กินไม่ได้ แต่อย่างน้อยก็ต้องดักไปก่อน เขาคูณ2ป่ะเนี่ยถึงได้เร็วเนี่ย เอ้ยแต่อย่างนี้ก็ต้องไปกินคนหนึ่งก่อนเขามีโล่ ไม่มีโล่อะเอาที่หนึ่งออกไปแล้ว อ่ะกินฟุตบอลกินฟุตบอลกินฟุตบอล จะกินตัวเหลืองจะกินฟุตหรือจะกินฟุตบอลกินฟุตบอลแล้วกัน ฟุตบอลขยับได้เอ้ยเขาเขมือบกบไปแล้วอ่ะ เขาเขมือบกบไปแล้วอ่ะ ตัวเขามี2ชั้นเปล่า เขมือบ10,000เร็วเขมือบ10,000ใช่ช่วยกันหน่อยว่าเรา พี่ต่อจะได้เปล่า อันนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้สแกนโอ้30,000แล้วเหรอ เขาเลยจังเลยเขาเล่นตั้งนานแล้วเซิร์ฟเวอร์เล่นตั้งนานแล้ว ขอแย่งหน่อยอะ อ๋อยัง45,000อยู่เลย ขอแย่งหน่อยเอ้ยเพิ่มก่อนเพิ่ม กินไม่ได้ไม่ อย่ามาแรงฉัน มากินฟุตบอล ไอ้ที่40,000แทนแล้วกัน กิน46,000ระหว่างนี้ต้องดูสกอร์ไปด้วย ถ้าดูสกอร์แล้ว ถ้าผมไม่เห็นแล้วต้องดูสกอร์ไปด้วย ว่าเขากี่หมื่นเนี่ยผมเห็น ตอนนี้ผมเห็นแต่ไม่เห็นสกอร์มั้ย เนี่ยผมเห็นว่า40,000อู้ oh no oh no oh no เขามีโล่อะไม่ ฉันไม่มีโล่อย่ามาแย่ง อย่ามากิน เอ้ย ฉันจะกินไอ้เจ้าต่อไปดูมาไหนอะ ไปเอาฟุตบอลก่อน ฟุตบอล50,000แล้วเหรอ ไวจัง ฟุตบอล50,000แล้วไวจังเลย อ่ะ ตอนนี้ oh my god เติมเงินปะเนี่ย นะ กิน50,000กิน50,000เร็ว กิน50,000เร็ว นะ แย่งมัน อะไรกันเนี่ย ตัวเต็มเต็มมานิดนึง เต็มเต็ม นับเขมือบ มันค้างเหรอ เนี่ยมันกำลังล่อกัน นี่ไง ไปกัน เอ้ย ที่หนึ่งแล้วเขมือบ100,000กันไหมเขมือบเขาเขมือบก่อน อันนี้ เอา แล้วก็ต้องเขมือบที่สอง งับไปเลย งับฟุตบอลไปแล้วก็ต้องไปงับไอตัวอมองอัสตัวอะไรอะ คือตัวอะไร อันนี้รายวัน รับไปหมดแล้ว โอ้ ได้ skin ด้วย อ่ะ มาดู skin ก่อน ว่า อันนี้ผมไม่ได้ใส่ มีตัวประหลาดด้วย rainbow มันเท่าไหร่นะ rainbow ขอดูดิ rainbow โอ้โห rainbow 2,500,000ไม่ใหญ่ เก็บไปเรื่อยๆก่อนเขมือบไปตรงไหนตรงนู้นนะ โอ้ มันไปนู่นแล้ว มันโลไปนู่นแล้ว ช่วยนะ ช่วยทีนะ ของนะ ไปช่วยให้หมดเลยนะ พักทีนะ เอ้าเขาเปลี่ยนไป เอ้ย เหมือนอะไรอยู่นะอ๋อตา ไม่มีฟันด้วย นี่ก็เขมือบเขมือบได้ไง เขมือบแล้วได้เลย อย่างนี้จะ ถ้าเขมือบได้ จะได้เพชรเพิ่ม มันจะเยอะอยู่ งับไปตัวนั้นแล้ว กลับมาเป็นตัวธรรมดาแล้ว ยังไงตัวธรรมดาตัวอะไรก็ต้องงับอยู่ดี ฟุตบอลสมน้ำหน้าโดนเขมือบ มันเยอะกว่ายังไงก็สู้ไม่ได้หรอก เพราะมันน่าจะเติมเงิน เขมือบเขมือบ นี่เนี่ยเขมือบ200,000แล้ว ปัดดิ ปัดดิได้อะไร ได้เพิ่มอีก10,000โอ้ยป้องกัน ป้องกันดีกว่า ป้องไว้ ตรงนี้ป้องไว้ก่อน คนสุดท้ายก็คือตัว10เอ้าเขาออกไปแล้วอะ อยู่เข้ามา คนสุดท้ายก็คือ10เดี๋ยวจะคิวอทั้งหมด คิวอนะ อันนี้ย่างกินกันแล้ว สเปลเลอร์ มีชื่อนั้นด้วยเหรอ ชื่อเสียง9,000แล้ว ชื่อเสียงขึ้น10,000แต่เจอ มันชื่อย่อเปล่าชื่อย่อแน่เลย ชื่อย่อ ใช่แล้ว ทำได้11ตัว อะไร จะทำให้ได้1 ล้านทุกคน ดักไปแล้ว เอ้ยนี่ดักไปทางนี้ ดักไปทางนี้ดักไปทางนี้เอ้ยเอ้ยเอ้ยจะดักไปไหนจะดักไปไหน ดักไปไหน เนี่ยกินเข้าไปซะ งับไปเลยเอ้า งับไม่ได้ งับไปซะเพิ่มไปซะ เพิ่มไปซะ เดี๋ยวจะให้ถึงร้านให้ดูแล้วก็พอนะ นี่เงินมากกว่าแล้ว ไม่มีอะไรให้จะมีอะไรให้เปลี่ยนไหม เรนโบว์ก็แพงนะ2 ล้านกว่า เริ่มต้นโพลิส มีคนรวยด้วย อยากได้คนรวยไปก่อนเนท เอ้ยมีเนทด้วยเนท ชุดเนท มี skin เนทด้วย มี skin ร้องไห้ด้วย นั้น อันนี้ดีกว่า โตไปซะ แล้วยังไม่ได้ใส่อีกเหรอ จ้ะ ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ร้องไห้ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ฮ่า ทำเป็นเต้นไปได้ ไอตัวอะไรตัวประหลาดตัวอะไรเนี่ยตัวประหลาด ว้าว กลุ่มนู้นกำลังกินกันนะผมล่อมาทางนี้ดีกว่า จะได้กินแล้วก็กินต่อกันไป กินต่อกันไป กินต่อกันไป นี่ ดัก จะไปไหน
โอ้ยอะไรวะ
จะไปไหน
ตกใจหมด
จะไปไหน มา ขวัญมา จะไปไหน 10 นาทีแล้ว 200,000อยู่เลย จะไปไหน เอามาให้กินดีๆ ไอ้เจ้าฟุกเบิง โอ้โห โอ้ ฟุกบอลเหมือนกันฝาแฝดปะเนี่ย
มันจะไม่ว่าอะไรเลย
มีฝาแฝดด้วย โอ้ มีคนจะมากกว่ากันแล้ว ดูดิ ดูใครจะมากกว่ากัน
มันพูดไม่ฟังก็ได้
ใครจะ อ๋อ คนนี้มากกว่า คนนี้มากกว่า ผมจะงับคนที่มากกว่า ขอกินให้ดีๆ มี QR ด้วยนะ แต่ผมจะทำเงินให้ถึง เท่าที่ผมทำได้ โอ้ เขา50,000แล้ว กินเขมือบตัวนู้นก่อนดีกว่า เขมือบตัวนี้ดีกว่า อุ้ย อะไรกันเนี่ย รับของขวัญด้วยเหรอ ไปดูดิ 80,000แล้วใช่ไหม ขอกินหน่อย เขายัง50,000อยู่เลย นี่เติมเงินนี่มา อะไรกันเนี่ย เขาเติมเงินได้ไงอ่ะ เติมเงินดิ ลองงับดิ เราเดินไปเรื่อยๆ ไหนงับได้ปะ ไม่ มันอ้อมไปทางนู้น มันอ้อมไปทางนู้น เอ้า ไปกด 500,000เฉยเลย เชิญซะ ดักมาทางนี้ดีกว่า ดักนี่ ทางนี้ ไปไม่ได้ดิ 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 ขอหน่อย ขอหน่อย ขอหน่อยก็ดีนะ เอ้า เดี๋ยว เล่นได้ด้วยเหรอ เล่นกลับได้ด้วยเหรอ เอ้ย กินดีกว่า ไปกินตัวตรง เอ้ย เล่นกลับได้ด้วยเหรอ เล่นกลับ เติมเงินนี่นา มีโรบัคเหมือนต่อตะบิโด เอ้ย มี เอ้ย โกงนี่หว่า โกง โกง ขี้โกงอ่ะ ของกินซะดีๆ อย่างนี้ก็ไม่ดีดิ อย่างนี้ก็ดีดิ ใช้ชีวิตอยู่ต่อใช่ไหม ยังไงผมก็เยอะกว่า โอ้โห มีฟุตบอลเกิดใหม่ด้วย 8JJ แต่นี่ที่ไม่ใช่นะ ไอตัวเนี้ย 8JJ อะไรอะ 8JJ ดูดิ ขอให้ดี ขอให้ดี อันนี้คลังไอเทม ไอเทมมีอะไร ขอกินซะดีๆนะ ขอกินซะดีๆ กินไม่ได้อ่ะ ร้องไห้เลยอ่ะ อือฮะ ร้องไห้เลยอ่ะ กินไม่ได้อ่ะ เปลี่ยนตัวประหลาดดีกว่า โดนแน่ไหนตัวประหลาดนี่ 2,000 เอง ใส่ไปซะ นี่มาแล้วสัตว์ประหลาด สัตว์ประหลาดวายสัตว์ประหลาด สัตว์ประหลาดมาแล้ว สัตว์ประหลาดมาแล้ว นี่สัตว์ประหลาดสัตว์ประหลาดมีผมแทงๆขึ้นไป โอ้จะกินไอ้ฟุกบอลขอกินได้ดีๆอ่ะ ทำไมอ่ะทำไมเหรอ กินตรงไหนดี ไหนดูสิตัวนี้ มันลำเข้าไปที่อันเยอะๆนี่ขอกินซะดีๆหน่อย เดี๋ยวดูดิขอยังไม่ถึง ฮะ มีอีกตัวหนึ่งมา ถึงแสงแล้วมางับไปงับตรงนู้นก่อน ไปงับฟุตบอล แล้วก็งับต่อกันไปเลย งับฟุตบอลก่อน งับฝาแฝด ฝาแฝดก็งับไปด้วย ได้อะไร 5,000 5,000 เขากำลังจะเขา วอฟเฟโร ทุกคนถ้ายังไม่ถึง1 ล้านผมจะไม่ออก ผมต้องกินคนให้ได้มางับให้ดีๆ ไม่ร้องไห้และตานี้โมโหและ ตัวนี้มาเลยนี่โมโหและมานี่ให้ดีๆ โมโหแล้วนะกูโมโหแล้วนะ แอบดิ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 แอบแอบ เห็นไหม มา โอ้ยได้สอง ดีๆ ฮ่าฮ่า สวัสดีครับ ผมไม่ไปหรอกครับ <laughs> อย่างน้อยเองก็โดนนับแน่นอน อ้าวมีคนมากกว่า ไปแล้ว งับก่อนแล้วไปงับก่อนแล้วนี่ ไปทาง คนมากกว่าต้องไปนะ